สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งกับหนังหน้าโรง วันนี้เราจะมา
เออ
reaction
อ่าฮะ
กำลังเป็นกระแสเลยพี่แบงค์
วาย
เออเขาล้านวิวไปแล้วนี่
อ่า
ใช่ เรียกได้ว่าไม่ว่าจะอยู่ทางแพลตฟอร์มไหน
อืม
ก็จะมีแฟนๆ ของกี่หมื่นฟ้านั้น request
อ๋อ
วาย
กันเข้ามาอย่างต่อเนื่องและก็คับคั่งนะคะ
เออ
วันนี้ก็ถือโอกาสได้ดูหน่อยเป็น
วาย
Official Pilot จำนวน สิบสอง นาทีนะคะ กับเรื่องนี้แหละค่ะ กี่หมื่นฟ้า
วาย
จริงๆ เราได้ยินโปรเจกต์เนี้ยมาสักพักหนึ่งแล้ว
อ่ะใช
ใช่กี่หมื่นฟ้าหรือว่าชื่อภาษาอังกฤษคือ
่
Your Sky Series
อ่าฉันก็เข้าไปอ่านนิยายมาอยู่บ้าง
เป็นเรื่องราวของพี่หมื่นฟ้ากับน้องที่รัก
ที่รักเออใช
ชื่อน่ารักเนี่ย
่เออ
เออ
พี่หมื่นฟ้า
ใช่เขาบอกว่าเขาบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบว่าตัวของพระเอกเนี่ย
กับน้องที่รัก
อบอุ่นโรแมนติกมาก
วายก็เข้ากับโทมัสสิ
โอ้ย
ใช่ ยิ่งกว่าไมโครเวฟ
เออ
แล้วน้องที่รักก็คือน้องน้อยอ่ะ
อ่า
เออน้องก้องน้องก้อง
ใช่ปะ
ออนก็เป็นแบบออนไง
อ้อนเวลาเมา
อุ้ยก็แสดงว่าจะเป็น
เอ้ย
feel แบบกุ๊กกิ๊กสดใสอะสิใช่ไหม
ก็โทมัสก้อง
เออ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเราค่อยว่ากันเพราะว่านี่ไม่ได้อ่านนิยายนี่ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเท่าไหร่แต่ว่าขอดูตัวอ่า pilot หน่อยว่าทำออกมาได้เป็นยังไงบ้าง
อ่า
เออ
นะคะ
ได้มาอยู่คณะของพวกเราทั้งที จะไม่เรียกชื่อกันแบบดีๆ แบบธรรมดาไม่ได้ วันนี้เดี๋ยวพี่จะตั้งฉายาให้น้องๆเอง
โอ
ว้าน้องหอ
หล่อเล้ยนะเนี่ย ถ้างั้นชื่อว่า เลท่อ
เหล่ท่อ
กูว่าอย่างกูต้องได้แบบเทพบุตรสุดหล่ออย่างเงี้ยป่ะวะ
ว้ายอุ๊ย
นี่ไง
น้องน่ารักได้ไหม
น้องน่ารักนะเนี่ย
เอ้า
แก้มเป็นกระตักเลยอะ
เออ
ถ้างั้นชื่อ
น่ารักจริง
แก้มย้อย
แก้มย้อย
ดีไหมแก้มย้อย
เงี้ย
ชื่อเหมือนไข่ย้อยน่ารักดี เฮ้ยพี่พี่บูลลี่กันแล้ววะ
น้อง น้องไม่โอเคหรือเปล่า
ชื่อน่ารักมากเลยครับ
อ่า
ขอบคุณครับ
เออ แก้มย้อย
ชื่อน้อยว่าไงดีจังวะ
ฉายาแก้มย้อย อุ้ยน่ารัก
ผมชื่อที่รัก ใครๆก็ชอบบอกว่าผมเป็นคนน่ารัก สดใส
อ่า
คิดบวก friendly
เออ
แต่บางที ไอการที่ผมเป็นแบบนี้เนี่ย ก็อาจจะทำให้ผม
ในแบบทุกคนในแบบ
น้อง เก็บบอลให้หน่อยครับ
ครับ
อุ้ย
โอ้
มีคน
เอาละเอาละ
โอ
หล่อ้ หล่อสุด
โอ้
แล้วไปเอามือรับทำไมอ่ะ
ฉายา
ฉายา
ๆหล่อ
หนุ่ม
หนุ่มหล่อโคตรอันตราย
โคตรอันตราย ชื่ออะไร
ขอโทษครับ
แล้วแต่งหน้าเป็นแมวมาเลยอะ
เอา
ชอบ
เออ
บลูสกาย
ยิ้มไงเลยว่ะ
เขายิ้มให้หนูเมื่อกี้
สตาร์ขาอะไรแก้มย้อยไอคนอยู่ยังมาน่ะพี่กูเองเป็นคนมา
อ๋อ
แก้มย้อยเป็นไรอ่ะ
เฮ้ย
ใช่บาร์ที่มึงไม่ชอบ
เฮ้ย เซอร์ไพรส์ขอเซอร์ไพรส์ก่อน casting เลิศมากหมายถึงว่าโทมัสกับน้องป๋ออ่ะ
เหมือนนะ เขาใครครับคา
เออเออแล้วบอกเป็นพี่น้องกันคือ
ใช่เพราะเราเป็นพี่น้องกัน
ได้เลยอ่ะ อันนี้คือโทมัสเวอร์เวอร์เวอร์ชันเด็กอ่ะก็เลยปะแล้วน่ารักจัง
น้องป๋อมาเล่น
แก้มย้อยเป็นไรอ่ะไม่ใช่ผับใช่บาร์ที่มึงไม่ชอบเขาหน่อย
เออ มันก็คงจะจอยอยู่หรอก ถ้าไม่ต้องมาเพราะสัญญากับไอ้พี่โอมันอะ
อุ้ยน่ารักจัง
กูอ่ะสบายใจได้เลยพี่โอไม่กล้าทำอะไรหรอก
เฮ้ยป๋อโอเคนะ
เออ
แต่มึงอ่ะห้ามกินเด็ดขาดเลยนะเว้ยไม่รู้พี่โอแม่งใส่เหล้าอะไรให้เรากินหรือเปล่าต้องน้ำแบบ
สวัสดีครับน้อง
พูดถึงก็มาเลย
ๆ พี่มีเครื่องดื่มนะครับผมสำหรับน้องที่รัก เฮ้ย กลัวเหรอ ไม่ต้องกลัวนะ อันนี้คือ non แอลกอฮอล์นี่มีของแก้วพี่ กินกับพี่แก้วนี้แก้วเดียว แล้วพี่จะทำตามสัญญาเลย พี่จะเลิกยุ่งกับน้องที่รัก
มันจะกินได้จริงๆเหรอวะ
หัวเข้มๆเลยแหละ
กูว่ากินได้แหละ ก็พี่เขาบอกแล้วนี่ว่าไม่มีแอลกอฮอล์อ่ะ
เฮ้ยน่ารัก
น่ารัก
กูหายแป๊บนึง
อุ้ย
เฮ้ยพี่ทำอะไรอ่ะ
มอมอ่ะ
ทำอย่างนี้ไม่ถูกนะเว้ยทำอะไร
เฮ้ยลี
กูโอเค
ไอ้ลีเนี่ยเอ้ย
จะอ้วกแล้วเนี่ยมึงไม่โอเคกูโอเคมากๆเลย
โอ้ย
เดี๋ยวกูมากูเฉลี่ยเว้ยเดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูมาไอ้ลีไปไหมบ๊ายบายทุกคน
อ่า
พี่ก็ได้พี่ก็ได้
หล่อว่ะ
เขาเป็นเจ้าของร้านไง
กินแก้วก่อนกิน
รับมานี่
ฟ้ามึงจะทำอะไรเอาเด็กกูคืนมานะ
อุ้ยเด็ก
อยู่ดีมึงมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย นี่มึงเป็นเจ้าของร้านเนี่ย มึงกล้าขัดใจลูก
อ้าวมานี่
มึงผลักไอ้ลูกกับแฟนกู
โอ้โดนต่อยไปเลย
ใช่เนี่ยทำไมหล่อจัง
ว้าย
ยิ้มกว้างๆแบบเนี้ยจะหล่อมากเลยนะ แล้วรักน่ารักไหมไหนมาดูใกล้ๆหน่อยสิ
โอ้กล้อง
ทำไมไม่ตอบอ่ะรักไม่น่ารักหรอ
รักเมาแล้วนะเดี๋ยวพี่พาเขาไปส่ง
โอ้ย
ไม่อยากเข้าบ้าน
แล้วจะทำไงดีวะเนี่ย
หอมหัวรักหน่อย
โอ้ย
พ่อหอมหัวรักหน่อย
โอ้ย
แค่หอมหัวก็ไม่หอม
เหมือนน้องภูแวนไลน์เหมือนกันเนาะ
หอมหัวรักหน่อย
เออ
กอง
แม่
เบา
รักโดนหลอกอ่ะแม่หอมหัวรักหน่อยรักโดนหลอกหอมหัวรักหน่อย
ๆทนไหวเหรอ
ว้าว
ว้าย
เมาแล้วขี้อ้อน
เมาแล้วขี้อ้อน
จบ เรื่องเงียบเห็นไหมล่ะเรื่องเงียบ
เอาแต่
หอมแล้วครับ
โอ้
หมดแล้วครับ
โอเค
โอ้
สีน่ารักจังเลย
เออ
ที่รัก
เฮ้ย
เฮ้ย
คนอย่างหมื่นฟ้าเนี่ยนะ
ไปหาผัวมึงได้ไง
พี่หมื่นฟ้า รักขอโทษจริงๆนะครับเมื่อวานรักไม่น่าเมาเลยอะ
ไม่เป็นไรที่พี่ช่วยอ่ะก็เพราะว่าเราเป็นเพื่อนพลีน้องชายพี่เอง
ใช่วะ
อุ้ย
แต่ว่า
อ้าว
ไม่เป็นไร
อ้าว
เขาไม่ซีเรียสเลยอ่ะดีว่ะ
อย่าลืมสั่งผมด้วยนะ
อ้าว
หัวหน้าหัวเราะ
โอ้ยอุ้ยน่ารัก
เฮ้ ย
พี่หมื่นฟ้า
นี่มึงแน่ใจนะมึงได้ยินมาไม่ผิดอ่ะแน่ใจอยู่วะมันก็บอกว่าสองคนนั้นเป็นแฟนกัน
เอาแล้วแพ้เราผ่านละ
เฮ้ยเฮ้ยมึงใจเย็นก่อนดิวะ เฮ้ยมึงอ่ะเรื่องจริงปะวะ
คนอย่างกูอะไม่ชอบแย่งแฟนใครว่ะแต่กูก็ไม่ชอบถูกใครหลอก และยอมโดนปล่อยฟรีเหมือนกัน มึงรู้ใช่ไหมพ่อมึงใครถ้ามึงโกหกกู ร้านมึงถูกสั่งปิดง่ายๆเลยนะ เอาดิ
พวกเราเป็นแฟนกันครับ
อุ้ย
เออ
คุณต่างกันสุดขั้ว
ที่รักไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นก็ได้นะ
ออกมาแกล้งเป็นแฟนกันก่อน
พี่ช่วยรักรักก็ช่วยพี่
โอ้ย
ก็แปลว่าเราคงต้องทำให้คนอื่น เชื่อว่าเราเป็นแฟนกันนะ
ไม่มีปัญหาเลยครับ เรื่องเป็นแฟนพี่ รักทำได้
พี่อาจจะเป็นคนที่
เออ
ไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่อ่ะ อาจจะแสดงออกไม่เก่ง
จริงเหรอ
คนอื่นเขาอาจจะไม่เชื่อพี่ก็ได้นะ
เดี๋ยวรักสอนเอง
อ้าย
อืม
เด็กจะสอนว่า
อืม
ไม่เป็นไม่เป็นเหรอ
ข้อแรกคนเป็นแฟนกันก็ต้องมีฉายาเรียกกัน พี่ฟ้าครับเราจะเรียกว่าอะไรกันดีเหรอครับพี่ฟ้ามองรักแล้วพี่ฟ้านึกถึงอะไรครับ
เราไม่ต้องก็ได้มั้ง
ไม่ได้นะครับแล้วอย่างนี้ใครจะเชื่อล่ะครับว่าเราเป็นแฟนกันอ่ะ
เออ
ไม่ครับ
งานรักจะเรียกพี่ฟ้าว่าหล่ออันตรายเหมือนคนอื่นแล้วนะครับ
สาวดังมาก
โอ้
ดื้อ ก็เราดื้อไงพี่ก็เลยจะเรียกเราว่า
ดื้อเฮีย
ตัวดื้อ
ดื้อตรงไหน
มันมีแล้วนะ
เออ
ข้อสองคนเป็นแฟนกันต้องคอยให้กำลังใจกันสู้สู้ครับ
โอ้ชุด
เออเอ
เอ
มีความ
อ
อ
รักเหรอยิ้มใหญ่เลย
น่ารักอะดิ
อะไรกูไม่ได้ยิ้ม
ก็เห็นยิ้มอยู่นี่ไง
โอ้
เออ
ข้อสามคนเป็นแฟนกันก็ต้องโดนตัวกันหน่อย พี่ฟ้าไม่กล้าโดนตัวรักหรอครับงั้นเราลองเริ่มจากจับมือก่อนไหมครับ ไม่เป็นไรก็ได้ครับ รักขอโทษนะครับรักเหมือนไปกดดันพี่ฟ้าเลยอะ
โอ้ โอ้ย เอ็นดูเนาะ
ซีรีส์เกาหลีมาก
โอ้ เกาหลีมาก
ภาพ
คนเป็นแฟนกันนี่ ทำแบบนี้ใช่ไหมครับ
โอ้
โทมัสมันไปเอาความโตอะไรมาจากไหนนักหนาวะ
และข้อสุดท้าย
โตมาก
ก็ต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกัน จริงๆแล้วพี่ฟ้าก็ไม่เห็นน่ากลัวเหมือนที่คนอื่นเขาบอกกันเลยนะพี่
ใจดีจะตาย
ทั้งๆที่พี่ฟ้า รู้เรื่องของรักตั้งเยอะ แต่รักเหมือน ไม่ค่อยรู้เรื่องของพี่ฟ้าเลยอะ
แล้วอยากรู้อะไรเกี่ยวกับพี่อะ
ถ้าสมมุติ พี่ฟ้าสามารถขอพรได้หนึ่งข้อ
นี่ก็ใส่
พี่ฟ้าจะขออะไรเหรอครับ
ขอเป็นแฟน
เราเป็นแฟนกันจริง
อืม พี่จะขอให้สุดขอบฟ้า กับสุดขอบทะเลมาบรรจบกันจริงๆสักที
อ่าก็คือเขา
โดยที่ไม่ต้องเห็นด้วยสายตา
เขาที่ต่างกันสุดขั้วละมั้ง
แล้วเมื่อไหร่มันจะมาบรรจบกันจริงๆสักที
พี่ชอบไอ้แก้มย้อยใช่ปะ
โตมาก
ผมรู้จักพี่ดี
อุ้ย
พี่คิดยังไงกับที่รักกันแน่วะ
ๆหน้าเหมือนกันเลย
เนาะ
เมื่อข้อตกลงหลอกหลอกส่งผลต่อความรู้สึก
แล้วประเด็นคือพี่อ่ะชอบก่อนแน่เลย นั่น
กูว่าพี่ฟ้าชอบมึงแล้วจริงๆว่ะ
ไม่หรอก เขาแค่ทำตามที่ตกลงกันไว้เฉย
แล้วถ้าเขาชอบจริงๆขึ้นมา มึงจะเอาไงวะ
โอ้ยเอ็นดูอ่ะ
เออ ทำไงอู้
โอ้
ชอบ
ดีมาก
อุ๊ยโทมัสอย่าโทมัส
แล้ว แบบนี้ถือว่า
อันนี้น่ารักอ่ะ
บรรจบกันหรือยังครับ
อ่า
พี่เบฟรู้ได้ยังไงเหรอครับว่าพี่เบฟชอบพี่ดอมอ่ะ
มันก็อาจจะเป็นอะไรที่ง่ายๆมั้ง เช่นเวลาที่เขาทำให้เราหัวเราะได้ง่ายๆ
นั่นเหรอ กดเหรอ
เออ
กดเหรอ
พี่หมื่นฟ้า
ไอ้บ้า
หรือเวลาคอยมีเขาเป็นกำลังใจ
เอ้ ย
ดื่มด้วยกันไหมครับ
แล้วบางทีเขาก็ทำให้เราเป็นคนใหม่ด้วย
ผมไม่ดื่มครับ
ในเวอร์ชันที่ดีกว่าเดิม
พี่หมื่นฟ้าครับที่เราแกล้งเป็นแฟนกันเนี่ย
อุ๊
เราก็ทำกันครบหมดแล้ว
สีสวยมากเลย
ล็อกเกอร์
พวกเราเนียนกันไหมครับ
พี่ว่ายังทำกันไม่ครบนะ
พี่อยากแกล้งกันแบบนี้สิครับอันนี้เก็บไว้ทำกับคนที่รู้สึกจริงๆดีกว่านะครับ
โอ้ย
แล้วถ้าพี่ไม่ได้แกล้งนะครับ
โอ้ยโอ้ย
อ้าว
เอาดีโทมัส
เดี๋ยวพี่ฟ้าหยอดผมเยอะๆเลยนะครับคนอื่นเขาจะได้เชื่อ
โอเคพี่เตรียมมาละ
อ่ะพี่ฟ้าอ่า
พี่ไม่กินหมูหรอก กินหนูดีกว่า
วาย
แค่โทยากิต้นงิ้วก็แค่ถั่วงอก
เตรียมเตรียมมาไง
หมูกระทะมันร้อนขอพี่อ้อนได้ไหม
จีบไม่เป็นไง
อ้าว
จีบไม่เป็น
กินข้าวแล้วอิ่มท้องเห็นหน้าน้องแล้วอุ่นใจ
อ้า
อ้าว
เออ
น้องป๋อเล่นน่ารักมากอ่ะ
เออเออน่ารักสุ
อ่ะซูนสอง
เออ
ด
พันยี่สิบสี่
เอาไปดี
เยอะอยู่นะดูมันดีอ่ะปีเนี้ย
ดูมันดิเขาปล่อยรัวๆเลยนะ
อ่า
ซูนเท่ากับธันวาคมหรือเปล่า
สามสิบเอ็ดธันวาคม
พรุ่งนี้
สองพันยี่สิบสี่
ซูนพรุ่งนี้
โอ้ยแต่แต่เราว่าไม่น่านานเพราะว่ากระแสดี กระแสมันดีมากอะนะเออเพราะว่ายอดวิวอะไรเอออะไรมันก็แบบ
โอ้ยแบบว่าแป๊บเดียวก็ร้านแตกแล้ว
เออกระแสมันดีมากอะมันเพิ่งผ่านมาไม่กี่วันเองอะแต่กระแสดีขนาดเนี้ยแต่ก็ ไม่น่าแปลกใจดูจาก trailer แล้วอะมันเป็นมันเป็นช่องของ บี แอล จริงๆอะเข้าใจปะ
อืม
อ่าใช
อืมมัน่เป็นช่องของ บี แอล ที่แบบว่าคนคนดู น่าจะชอบแบบนี้เลยอะ
คือเขาเรียกว่าอะไรนะแบบค่อนข้างเป็น safe zone ของคนที่แบบชอบดู บี แอล แล้วกันคือแบบว่าถ้ามาแนวแนวนี้ก็จะมีความแบบกุ๊กกิ๊กน่ารักอะไรอย่างเงี้ยลุ้นๆแค่ว่าเฮ้ยเขาจะรู้ตัวกันเมื่อไหร่เขาจะยอมรับความจริงกันเมื่อไหร่ว่าเขาแอบชอบกันอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็น
อืม อืม
feel นั้นอาจจะมีอุปสรรคบ้างอะไรบ้าง
เล็กน้อย
เล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยเออเป็น
ดูให้มันแบบ
safe zone
ดูให้มันแบบเขาเรียกอะไรอะกระชุ่มกระชวยหัวใจ
กระชุ่มกระชวย เออ
เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนเออเป็นเพื่อนจิตใจแล้วน้องน่ารักมากน้องก้อง
เออ เออ
ก้องเราไม่ได้เจอกันกี่เดือนวะ ไม่กี่เดือนเอง
นี่กี่เดือนต้นปีอ่ะ
น้องแบบ grooming อ่ะเข้าใจปะดูแบบชายมาก
อ่า
อืม
ส่วนโทมัสไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วความหล่ออ่ะ
โทมัสเขาแผ่วๆนะ
เออมัน
อ่ะถ้าเรื่องเนี้ยรู้สึกว่าโทมัสดูโต อาจจะเป็นเพราะว่าน้องก้องดูเด็กๆปะ
ด้วยเพราะอืม
เนาะพอน้องก้องแบบ เล่นเป็นเด็กๆอะไรเงี้ยโทมัสก็เลยดูแบบดูโตโตดูเป็นพี่พี่อ่ะ
เขาต้องมี เออเขาต้องมีความโตแหละเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของธุรกิจ
เป็นรุ่นพี่เนาะ เออด้วยอะไรด้วย
เจ้าของธุรกิจบาร์ด้วยอ่ะ
ใช่
ของธุรกิจขับ
รอดอ่ะ
และอีกคนที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือน้องป๋อ
ป่อเซอร์ไพรส์มากเลย
ก็คือตอนที่เหมือนเอ่อดูมันดิเขามีการแบบว่านัดรวมกันแล้วก็มีการแบบว่าไหว้พี่องพี่ออปชั่นอะไรอย่างเงี้ยก็มีคนสังเกตว่าเฮ้ยมีตัวละครใหม่ๆเข้ามาเพียบเลยแล้วหนึ่งในนั้นก็คือน้องป๋อแล้วต่อมาเขาก็เปิดตัวเลยว่าป๋อได้อยู่ดูมันดิแล้ว
เออ ว้
อื
เออในฐานะ
าว
ม
แบบนักแสดง
ว้าว
คนใหม่เออแล้วก็ได้ร่วมงานเลยก็คือกี่หมื่นฟ้า
ว้
ใช
อืมฉันเพิ่งรู้วัน
า
่
นี้เลย
และน้องอู่ด้วย
โอ
น้องอูด้วยเออ
อืม้อู่อู่อู่เนาะเออ
อ่า
อื
จาก บีวาย
ม
ก็ได้เข้าสู่รั้วดูมันดีแล้ว
โอ้ย
ว้าว
เออไม่จมไม่หาย
เอออยากดูนะเรื่องเนี้ย
ในในฐานะที่เราฉันไปแบบกับการนิยายมาเขาบอกว่าคือตรงนะทั้งกี่หมื่น
อืม
แพ้ใช่ไหม
ฟ้าแล้วก็ที่รักเออ
อิมเมจอิมเมจ
อีเมตรงคือ
อืม
กองก็เล่นเป็นที่รักเป็นที่รักจริงๆเนาะขนาดแบบเราเป็นคนดูเลยยังรู้สึกว่าเฮ้ยเขาขี้น้องขี้อ้อนมากเออ
เออแบบว่าแก้มย้อยแก้มย้อย
ใช่ เออแล้วแบบตัวโทมัสก็คือ character กี่หมื่นฟ้าได้ดีมากจริงๆเออ
อืมพี่หมื่นฟ้า
พี่หมื่นฟ้า
ชื่อเลิศเนาะเราว่านิยายไทยเป็นอะไรที่ชื่อเลิศ
ฉันว่าตั้งชื่อกันสนุก
ชื่อเลิศที่สุดในโลกแล้วกู
นิยายไทย
แต่
ว่า
อ่ะตั้งชื่อสนุก
ที่ฉันเคยเคยบอกเธอว่ามันมีกลิ่นหมื่นฟ้าแล้วมันจะมีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งเป็นจักรวาลเดียวกันด้วยนะอืม
เอ อกี่หมื่นฟ้าคิดได้ไงอ่ะกี่หมื่นฟ้า
ใช่ กี่หมื่นฟ้า
กี่หมื่นฟ้าถึงจะสุดขอบฟ้าอย่างนี้หรอ
Mood and Tone ก็น่าดูแล้วอะแค่ตัว pilot อะมันมันคู่เขาเรียกว่าการเรียงสีสไตล์อะไรต่างๆมันดูสดใสเนาะน่ารักอะมันยิ่งทำให้เรายิ่งอยากดู
อืม การแสดงดีขึ้นเยอะเลยทั้งทั้งคู่เลย
อืม
การแสดงดีขึ้นเยอะเลยอืมเพราะว่าเขาก็เพิ่งเข้าวงการอ่ะเนาะหมายถึงว่าน้องก้องอ่ะเขาก็ยังไม่ไม่เคยมีผลงานแบบจริงๆจังๆมาก่อนเลยอะ
อ่า อ่าอ่าเออ ใช
แต่ว่าเดี๋ยวเขาก็
่
เออ
คงแบบเข้าคลาสแหละเพื่อ
เอ
เออ
เตรียมตัวตอนนี้ก็
อ
ใช่
น่าจะเตรียมตัวกันอยู
เวิร์กน่าจะเวิร์ก่ช็อปกับการเป็น character เนี่ยเพราะก็กล้องดูกล้องดูเปลี่ยนไป
ใช่
มันเปลี่ยนไปในแง่ที่ดีอะนะ
ดูดู ใช่ดูดูน้องดูโตขึ้นดูหมายว่าเรื่องของการพัฒนาการของการแสดงอะไรอย่างโตขึ้น
การแสดง อืม น่าตื่นเต้นดีถือว่าเป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งที่น่าตื่นเต้น
อืม และน่าสนใจแม่
ใช่น่าตื่นเต้นดี แล้วก็แฟนๆ ก็น่าจะตั้งตารอคอยนะ เรามีกี่หมื่นฟ้า
ค่ะ
เรามีข้ามฟ้าเคียงเธอ
อ่า
อุ้ยเขา
อะไรฟ้าฟ้าเนาะ
ต้องให้
เออเวอร์นะ
อันนี้ต้องให้นะ อันนี้ต้องให้
แล้วเมื่อกี้น้องปอดในชื่อเรื่องชื่ออะไรนะ
หมื่นหมื่นเหมือนกันอะ
ขอแป๊บนึงนะ
ไม่ไม่ไม่นี่ไงพันลี
พันลี้
อ๋อ กี่หมื่นฟ้ากะใกล้แค่พันหลีอุ้ยแสดงว่า
วาย
เพื่อนแน่เลยอะ
ก็จะเป็นเรื่องของของ ของใกล้แค่พันลีก็จะเป็นเรื่องของน้องป๋อหรอ
ก็ได้ได้เดี๋ยวจะได้เห็น เดี๋ยวจะได้เห็นคู่ของป๋อได้เห็น
เออ
พวกเขาชื่ออะไร
คู่ของพันลี
มีสสินกับใกล้ใจ
อืม
โอ้โหชื่อ
เออน่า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 เป็นน่าจะเป็นนิยายดังเลยเหรอน่าจะเป็นจักรวาลที่ดังเลยอ่ะแต่อันเนี้ย
อ่ะใช่ใช่แม่
นิยายเนี้ยเราชอบเราชอบมันดีจังเลยเรามีความรู้สึกว่าเขาใช้เวลาในการสร้างสร้างค่ายเขาอะภาพเขาเรียกภาพภาพลักษณ์
อ่าฮะ
พอเราพูดถึงอ่ะถ้าเราพูดถึงซีรีส์ จี เอ็ม เอ็ม ที วี เราก็จะนึกถึงซีรีส์ที่เป็นรูปแบบ รูปแบบหนึ่ง
เออ
พูดถึงซีรีส์ฝั่งทาง Be On Cloud
ก็พี่เอเออ
เออ
Copy A หรือว่าค่ายต่างๆเขาก็จะมีแบบ วาบีซาบิอะไรเงี้ยเขาก็จะมีแบบภาพเนาะ
อ่า
ภาพเอกลักษณ์ใช่แต่มันดีนี่ชัดมาก
มูดของเขา
มันดีนี่ชัดมากเลยนะ
อ่าชัดจริง
เออชัดมากพอเราพอพอแบบเราเริ่มดูเห็นซีรีส์ซีรีส์เขาเราเขาจะเริ่มมาแบบประมาณเนี้ย
อ่าฮะ
เออภาพมาประมาณเนี้ยเออนั่นแหละก็เป็นกำลังใจให้กับมันดีชาแนลด้วยนะเติบโตขึ้นเยอะมากๆเลยในช่วง
อ่า ค่ะ
สองสาม ปีที่ผ่านมานะแล้วก็คาดหวังผลงานที่พัฒนาแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆสำหรับผู้ติดตามสำหรับผู้บริโภคผู้ชมละกันนะคะก็ช่วยกันไปสนับสนุนนะคะมารอดูกันว่าจะเปิดกล้องเมื่อไหร่นะก็น่าจะเร็วๆนี้แหละเราว่านะติดตามอย่างใกล้ชิดก็น่าจะเห็นข่าวได้ง่ายไปแหละน่าจะขึ้นเทรนตลอด
อ่า
เออ
ค่ะ
อยู่นะอืมนั่นแหละค่ะก็ฝากติดตามซีรีส์เต็มๆด้วยละกันว่าจะมาเมื่อไหร่ถ้าซีรีส์เต็มๆมาหนังหน้าโรงถ้ามีโอกาสเราก็จะมา react กัน
ใช่ค่ะถูกต้อง
เนาะหรือว่าตัวตัวอย่างตัวที่เป็นตัวอย่างจริงๆมาเดี๋ยวเราก็จะมีโอกาสกันมา react กันนะคะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆการ request
ค่ะ
เนาะส่งข่าวมาเยอะมากให้เราทำนะวันนี้ก็ได้มาทำแล้วก็นั่นแหละไม่ผิดหวัง
ใช่ไม่ผิดหวังจริงๆน่าดูมาก
นะคะ ใช่ค่ะอ่าแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้เหมือนเดิมค่ะอย่าลืมกด
ไลค์
กด
แชร์
กด
Subscribe
และสำคัญที่สุดอย่าลืมกด
กระดิ่ง
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ